สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานะคะเป็นกลุ่มมัทนาคาสยาค่ะ เรามาทำฉากของมัทนาในช่วงของการถูกมายาวินนะคะเสกให้เป็นดอกกุพัชกาหรือว่าดอกกุหลาบค่ะ โดยงานนี้นะคะ เริ่มจากการวางแผนค่ะว่าเราจะใช้อะไรทำบ้าง แล้วก็ วางแผนว่าเราจะใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ในการทำสิ่งนี้ค่ะ เพื่อให้ประหยัดมากที่สุดค่ะ เสร็จแล้วก็เริ่มดำเนินงานโดยใช้เวลาว่างของแต่ละคนในกลุ่มค่ะ รวมกันทำค่ะ ส่วนสิ่งที่เราได้นะคะคือสิ่งที่เราได้ก็คือการทำงานร่วมกันการทำงานเป็นกลุ่มแล้วก็การวางแผนค่ะ การเป็นผู้นำแล้วก็การเป็นผู้ตามค่ะ
ค่ะงานนี้นะคะพวกเรานะคะตั้งใจใช้งบไม่เกิน100บาทค่ะและงบประมาณที่เราใช้ในการทำงานทั้งหมดนะคะก็คือ58บาทค่ะและเรานะคะได้นำสิ่งของเหลือใช้นะคะมาสร้างประโยชน์ในการทำงานนี้ให้มากที่สุดค่ะโดยการทำงานนี้นะคะที่สังเกตโดยหลักนะคะวัสดุอุปกรณ์หลักก็จะเป็นกระดาษค่ะเราก็มาสร้างสรรค์ผลงานนะคะโดยใช้จินตนาการแล้วก็ความคิดแล้วก็ใช้การวางแผนนะคะในการทำงานร่วมกันนะคะเพราะว่าเพื่อนแต่ละคนเนี่ยก็มีหน้าที่แล้วก็เวลาว่างที่ต่างกันนะคะโดยสุดท้ายเนี่ยผลงานก็ได้ออกมาเป็น ชิ้นนี้นะคะแล้วก็เป็นผลงานที่พวกเราในกลุ่มนะคะภูมิใจกับผลงานค่ะ
ส่วนกระบอกเสียงนะคะจะมาขอว่าคือการทำงานกลุ่มนะคะจะช่วยเสริมสร้างนะคะให้เรารู้จักการเข้าสังคมและทำงานร่วมกันกับผู้อื่นได้มากขึ้นค่ะและหวังว่าการทำงานกลุ่มในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์เพื่อให้คิดได้ว่าการทำงานกลุ่มก็มีประโยชน์มากๆนะคะบางเผลอๆอาจจะมีทำให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าการทำเป็นใบงานเดี่ยวค่ะ ขอบคุณค่ะ